การพัฒนาสื่อการเรียนการสอนหลักการใช้ภาษา เรื่องคำและการแต่งประโยค ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามคำและชนิดของคำหน้าที่ของประโยค การแต่งประโยค
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำและชนิดของคำกันนะคะ คำและชนิดของคำมีทั้งหมดเจ็ดชนิดได้แก่ หนึ่ง คำนาม สอง คำสรรพนาม สาม คำกริยา สี่ คำวิเศษ ห้า คำบุพบท หก คำสันธาน และ เจ็ด คำอุทานค่ะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกกันเลยค่ะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน พืช สัตว์ สิ่งของ สถานที่ เช่นคำว่า ภูเก็ต โรงเรียน แม่ สุนัข บาสเกตบอล สวนจตุจักร คำนามจะทำหน้าที่ในประโยคได้สองหน้าที่คือ เป็นประธานของประโยค และเป็นกรรมของประโยคค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างประโยคที่คำนามเป็นประธานของประโยคกันนะคะ คำว่าภูเก็ต ภูเก็ตอยู่ในภาคใต้ของไทย สวนจตุจักร สวนจตุจักรอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้า แม่ แม่กำลังตั้งครรภ์ โรงเรียน โรงเรียนของฉันมีสีชมพู สุนัข สุนัขของฉันมีสีน้ำตาล คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างคำนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคกันบ้างนะคะ เช่นคำว่า โรงเรียน คุณครูทาสีโรงเรียน บาสเกตบอล ภูมิเล่นบาสเกตบอล ภูเก็ต ฉันไปเที่ยวภูเก็ต สุนัข พิมพ์กอดสุนัข สวนจตุจักร ทุกวันจันทร์ฉันชอบไปนั่งเล่นที่สวนจตุจักร เรามาต่อกันที่คำสรรพนามกันเลยนะคะ คำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนาม เพื่อให้ใช้ภาษาในการพูดหรือเขียนได้สละสลวย ไม่ใช้คำซ้ำไปมาค่ะ เช่นคำว่า คุณ ท่าน ฉัน เธอ เขา คำสรรพนามจะทำหน้าที่ในประโยคเหมือนกับคำนาม คือทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค และเป็นกรรมของประโยคค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างประโยคที่คำสรรพนามทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคกันนะคะ เช่นคำว่า เขา เขากำลังจะไปโรงเรียน คุณ คุณกำลังทำอะไร ฉัน ฉันกำลังยิ้ม ท่าน ท่านผู้นี้เป็นคนดี เธอ เธอคนนี้เป็นเพื่อนของฉัน คราวนี้เราลองมาดูคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคกันบ้างนะคะ เช่นคำว่า เธอ เพื่อนเธอเดินมาหาเธอ คุณ ภูมิจะมาหาคุณวันศุกร์นี้ เขา ฉันเห็นเขาอ่านหนังสือ ฉัน เขาคนนี้มาหาฉัน ท่าน ฉันคุยกับเธอเรื่องของท่าน ต่อไปเรามาต่อกันด้วยคำกริยากันเลยนะคะ คำกริยาคือคำที่แสดงอาการของคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ค่ะ เราลองมาดูประโยคที่มีคำกริยากันนะคะ เช่นคำว่า ฟัง ฉันฟังเพลงในทีวี เปิด แม่กำลังเปิดประตู วิ่ง เขาวิ่งไปหาแม่ ร้องไห้ เพื่อนฉันร้องไห้หนักมาก พูด เธอพูดเสียงดังมาก ต่อไปเราก็มาต่อกันที่คำวิเศษกันเลยนะคะ คำวิเศษคือคำที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษค่ะ เพื่อให้เข้าใจความหมายของคำได้ชัดเจนขึ้น ส่วนใหญ่จะอยู่หลังคำที่ต้องการขยายค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างคำวิเศษที่ทำหน้าที่ขยายคำนามกันนะคะ เช่นคำว่า ผักสดอยู่ในตะกร้า คำว่าสดเป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่าผักที่เป็นคำนามค่ะ คนอ้วนกินจุ คำว่าอ้วนเป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่าคน ที่เป็นคำนามค่ะ ตำรวจหลายคนจับผู้ร้าย คำว่าหลายในประโยคเป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่าตำรวจที่เป็นคำนามค่ะ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างคำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำสรรพนามกันนะคะ เช่นคำว่า เราทั้งหมดช่วยกันทำงานให้เรียบร้อย คำว่าทั้งหมดในประโยคเป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่าเรา คำว่าเราก็คือเป็นคำสรรพนามนะคะ ฉันเองเป็นคนพูด คำว่าเองในประโยคเป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่าฉันที่เป็นคำสรรพนามค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างคำวิเศษที่ทำหน้าที่ขยายคำกริยากันนะคะ เช่นคำว่า เด็กคนนั้นนั่งดูนก คำว่าดูเป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่านั่งที่เป็นคำกริยาค่ะ เขาร้องเพลงได้ไพเราะ คำว่าไพเราะเป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่าร้องเพลงที่เป็นคำกริยาค่ะ คนอ้วนกินจุ คำว่าจุ เป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่ากิน ที่เป็นคำกริยาค่ะ แล้วลองมาดูตัวอย่างคำวิเศษ ที่ทำหน้าที่ขยายคำวิเศษกันเลยนะคะ เช่นคำว่า เขาร้องเพลงได้ไพเราะมาก คำว่ามาก เป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่าไพเราะ ที่เป็นคำวิเศษค่ะ งงกันไหมเอ่ย อีกประโยคนะคะ ม้าวิ่งเร็วมาก คำว่ามาก เป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่าเร็ว ที่เป็นคำวิเศษ เข้าใจกันหรือยังคะ